สวัสดีค่ะ พบกับ Sabaijung ชวนคุยวันอาทิตย์อีกแล้วค่ะ เวลาผ่านไปเร็วจริงๆเลย นี่มาถึงเดือนมิถุนายน 2566 เป็นเดือนที่ 6 ของปีแล้ว เหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นหลายอย่าง ยิ่งมีเหตุการณ์เกิดขึ้นหลายๆเรื่องเนี่ย เวลายิ่งผ่านไปเร็วนะคะ สำหรับอาทิตย์นี้พี่อยากจะคุยเรื่องที่มันต่อเนื่องจากอาทิตย์ที่แล้วคือเรื่องของการวางแผนเกษียณอายุนะคะ ซึ่ง มี เรื่องที่เราต้องให้ความสำคัญทั้งในเรื่องของ การวางแผนการเงิน การดูแลสุขภาพ และความสัมพันธ์ที่ดีงาม กับเพื่อนและครอบครัวค่ะ วันนี้จะเป็น case study 3 เคส ซึ่งพี่จะยกตัวอย่างมาให้ฟังนะคะ เป็น ตัวอย่างที่จะทำให้เราเนี่ยมองภาพออกชัดเจนยิ่งขึ้น และอาจจะ เป็นข้อคิดดีๆให้กับหลายๆคนค่ะ คนแรกนะคะ ก็คือตัวพี่เองเนี่ยที่เกษียณ จากการทำงานประจำมาแล้วตอนนี้ ก็มาอยู่ที่บ้านนะคะ แต่ว่าพี่เนี่ยเป็นคนที่เรียกว่าไม่ค่อยให้ความสำคัญของการเกษียณ การวางแผนเกี่ยวกับการเกษียณ เลย มาตระหนักรู้มาคิดได้สำนึกได้ก็ตอนอายุ 50 ปีแล้ว ว่าโอ้อีก 10 ปีฉัน อาจจะเกษียณไม่ได้ทำงานประจำก็ได้ ตอนนั้นนะพี่ทำธุรกิจเล็กๆของตัวเองนะคะลาออกจากงานประจำปีที่อายุครบ 50 พอดีเลย แล้วก็มาทำธุรกิจของตัวเอง แล้วก็คิดได้เรื่องนี้ด้วย นะคะ โดยที่ตอนนั้นเราก็คิดว่าเราจะทำธุรกิจของเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนแบบ60 แล้วก็ยังทำได้ แต่ใครจะคิดว่า มันก็อาจจะมีเหตุการณ์อย่างอื่นเกิดขึ้น แล้วก็จริงๆซะด้วย มีโควิดเกิดขึ้นมา พี่เนี่ย มี การวางแผนการเกษียณยังไงในช่วงที่พี่คิดได้ตอนอายุ 50 นะคะ อันที่หนึ่งก็คือลองสำรวจ พี่ก็ลองสำรวจตัวเองว่าฉันมีอะไรบ้างวะที่เฮ้ยเกิดไม่ได้ทำงานแล้วพอจะได้ อะไรมาประทังชีวิตนะคะ คือก็ คิดแล้ว แล้วก็ลองทำเป็นแผนดู แล้วก็ได้มาใช้ถึงตอนนี้นะคะ ก็มีแบบนี้ค่ะ ก็คืออันที่หนึ่งเนี่ย พี่ตอนที่ทำงานอยู่เนี่ยนะคะ เราก็เช่าห้องพักอยู่ใช่ไหมคะ สมัยก่อนนู่นก็จะเป็นห้องพัก ทำงานในกรุงเทพหรือว่าเช่าอพาร์ตเมนต์ต่อมามันก็เปลี่ยนชื่อเป็นคอนโดมิเนียม พี่ก็เลยซื้อคอนโดมิเนียมเอาไว้ห้องหนึ่งซื้อผ่อนเอาไว้ใกล้กับที่ทำงานของตัวเองซึ่งเป็นไปเป็นมาหลายที่สุดท้ายก็มาซื้ออยู่ใกล้ๆมหาวิทยาลัยมหิดลที่ตัวเองทำงานอยู่ อันนี้ล่ะค่ะมันกลายเป็น passive income หลังจากที่เราไม่ได้ทำงานประจำแล้วเราย้ายกลับมาอยู่ที่บ้าน ก็เปลี่ยนห้อง ของเราเนี่ยให้เป็นห้องเช่าโดยมีนิติบุคคลของคอนโดเขาคอยดูแลให้ ก็นับว่าเป็นรายได้ประจำที่ดีค่ะได้อย่างต่อเนื่องทีเดียว อันนี้คือข้อ1นะคะที่ได้ข้อที่2เนี่ยก็คือเงินประกันสังคมค่ะเป็นเงินชราภาพจากกองทุนประกันสังคมซึ่งตอนที่ส่งเนี่ยเราก็บ่นเนาะ ว่าส่งไปทำไมซึ่งกองทุนชราภาพนี่เขาเริ่มมีตอนอายุตอนปี 2542 ตอนนั้นเริ่มทำงานในมหาวิทยาลัยพอดีเลย ก็ได้รับเงินชราภาพเป็นรายเดือนเดือนละ 4,000 กว่าบาทค่ะ รายได้ ส่วนที่3ที่พี่ได้รับอยู่ก็คือ เป็นเงินปันผลจากสหกรณ์ออมทรัพย์ในที่ทำงานคือทำงานอยู่ในมหาวิทยาลัยก็มีสหกรณ์ออมทรัพย์ค่ะเราก็เป็นสมาชิกสหกรณ์เขาก็จะหักจากเงินเดือนเราไปเรื่อยๆอ่ะทุกเดือนทุกเดือนนะคะ แล้วเราก็จะได้เงินปันผลทุกปีค่ะนอกจากจะได้เงินปันผลแล้วเนี่ยพี่ก็สมัครเป็นสมาชิกของ ฌาปนกิจด้วยฌาปนกิจสงเคราะห์ซึ่งก็จะเป็น มรดกตกทอดไปถึงลูกหลานในเมื่อเราเสียชีวิตไปแล้วเขาก็จะมีเงินฌาปนกิจสงเคราะห์แล้วก็ทุนเรือนหุ้นที่เราออมไว้ทุกเดือนทุกเดือนนี่แหละค่ะ คือเราจะหมดสภาพจากการเป็นสมาชิกก็ต่อเมื่อเราลาออกเนี่ยเราถึงได้ทุนเรือนหุ้นทั้งหมดนะคะซึ่งพี่ตั้งใจว่าจะเป็นสมาชิกไปจนตลอดชีวิตเลยเพราะว่าเราได้เงินปันผล มาใช้เขาจ่ายเป็นรายปีแต่เราสามารถเอามาบริหารจัดการเป็น รายเดือนของเราเองได้นะคะ รายได้ต่อไปนะคะที่มีอยู่ก็คือในช่วงที่อายุ50เนี่ยได้รู้สึก ตระหนักรู้ไงว่าอีกไม่กี่ปีถ้าเกิดฉันไม่ได้ทำงาน ถึงเราทำธุรกิจอยู่ตอนนี้ก็เถอะเราก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็เลยเอาไปซื้อหุ้นค่ะ เอาเงินเก็บที่มีอยู่ไม่เยอะนะนิดหน่อยเท่านั้นแหละ แล้วก็ บวกกับเงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพซึ่งเวลาเราลาออกจากงานเนี่ยเราจะได้เงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพมาด้วยซึ่งเราก็ไม่รู้อีกว่า ถ้าออกในช่วง50เนี่ยต้องเสียภาษี นะเรียกว่าไม่ได้ศึกษาเอาซะเลย anyway พี่ก็ไปซื้อ หุ้นปันไม่ใช่ซื้อหุ้นพี่ก็ไปซื้อหุ้นไว้นะคะโดยในช่วงแรกเนี่ย ใจกล้ามากไปเล่น Day Trade ค่ะ ทั้งที่ตัวเองเนี่ยไม่ได้แม่นเรื่อง เทคนิคเรื่องกราฟสักเท่าไหร่ก็ไปเรียนมาเหมือนกันนะ แต่ต้องบอกว่าอันนี้มันต้องใช้ประสบการณ์ แล้วก็ต้องให้เวลาจริงๆ ก็ทำให้เราสูญเสียเงินต้นของเราไปบางส่วน หลังจากนั้น พี่ก็ปรับตัวใหม่ค่ะ กลายเป็นหุ้นปันผล แล้วก็จะเล่นหุ้นเฉพาะ หุ้นในเซ็ต50 หรือว่าเซ็ต100เท่านั้นนะคะ อันนี้ก็ เป็นเรื่องที่เราต้องเรียนรู้ เรื่อยๆตลอดเวลานะสำหรับเรื่องนี้ รายได้ต่อไปที่พี่ได้อยู่ก็คือ รายได้เบี้ยยังชีพไงคะ จากผู้ สูงอายุของรัฐบาลค่ะ ปัจจุบันก็เดือนละ600นะคะ นี่คือในส่วนของเงินที่เป็น passive income ที่เรานำมาใช้ ทุกเดือนหลังจากที่ไม่ได้ทำงานประจำนะคะ แต่ในส่วนของสุขภาพเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญอย่างที่พี่บอกแล้ว พี่นี่ก็ทำประกันสุขภาพ ทำประกันชีวิตบวกกับประกันสุขภาพไว้ทำตอนอายุเกือบ50แล้ว ซึ่งต้องบอกว่าทำยากนะ พอยิ่งเราอายุเยอะเนี่ยทำประกันชีวิต ทำบวกประกันสุขภาพ ประกันโรคร้ายแรงอะไรพวกเนี้ย มัน ค่อนข้างยากเขาจะตรวจสุขภาพหลายอย่าง แต่เขาพี่ก็ผ่านมาได้นะคะ ก็มีประกันชีวิตบวกกับประกันสุขภาพ แล้วก็ประกันโรคร้ายแรง ต่างๆเก็บเอาไว้ด้วย ซึ่งบางทีเนี่ยมันเรื่องที่เราไม่คาดคิดมันเกิดขึ้นได้นะ อันนี้พี่ก็ซื้อเก็บไว้แล้วก็ได้มาใช้ตอนที่มีการผ่าตัดเมื่อปีที่แล้วอะค่ะ ก็ได้ใช้บัตรทองบวกกับประกันสุขภาพที่ซื้อไว้ก็ถือว่าสะดวก พอสมควรทีเดียวค่ะ อันนี้นะเป็นส่วน ของพี่การวางแผนเกษียณ ซึ่งต้องบอกว่า แย่ นะ พี่มองย้อนกลับไปแล้วรู้สึกว่าไม่ถือว่าเป็นการวางแผนการเกษียณซึ่งประมาทมากนะคะ แล้วเราในชีวิตเราเองเนี่ยเราก็ไม่รู้ด้วยนะ ว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้น มันมีเรื่องของความไม่แน่นอนหลายอย่าง อย่างเช่นพี่ทำธุรกิจพี่ก็ไม่คิดนะว่าพี่จะ ต้องหยุดทำก็คิดว่าอาจจะทำไปได้เรื่อยๆจนถึง 65 หรือ 70 นู่นไปนู่น ใครจะคิดว่าจะมีโควิดแล้วจะต้องปิดโรงเรียนกวดวิชาเนาะ มันก็เกิดขึ้นได้ค่ะ แล้วก็ไม่รู้ว่าเราจะมีอายุยืนยาวไปเท่าไหร่ ก็เคสที่1นะ เป็นเรื่องของพี่เอง ฝากเป็นข้อคิด ก็ลอง พิจารณาดูเนาะ คนที่ ประมาท พี่เป็นผู้ที่มีความประมาทคนหนึ่งทีเดียวค่ะ แต่ตอนนี้พี่ก็ ยอมรับนะว่าเราเนี่ยจะต้องศึกษาหาความรู้ในเรื่องของ การวางแผนเกษียณต่อไป เพราะตอนนี้ยังพอทำงานได้ถึงจะไม่ได้ทำงานประจำแต่เราก็ยังคงทำงานฟรีแลนซ์นู่นนี่นั่น ไป อย่างเช่นทำ YouTube อย่างนี้นะคะ ก็มันก็ไม่ได้เงินอะไรนักหนาหรอกคนที่ทำ YouTube คงเข้าใจแล้วเนาะ ถ้ามี Subscriber อยู่ประมาณสัก 4,000 มีวิวอยู่กระจิตริดเงี้ยมันก็ไม่ได้อะไรเท่าไหร่ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นการ แชร์ประสบการณ์กันเนอะ พี่ก็อยากให้หลายๆคนเนี่ยได้คิดถึงความสำคัญเรื่องของ การวางแผนเกษียณค่ะ พี่อยากเล่าเคสที่2เนาะ เป็นเคสที่น่าสนใจมากเลย คือพี่ทำโรงเรียนกวดวิชานะ พี่ก็จะมีพนักงานอยู่ พนักงานประจำก็จะมี คนดูแลทางด้านการตลาด ทางด้านคอมพิวเตอร์ แล้วก็มีแม่บ้านด้วยนะคะ คนที่พี่จะเล่านี่คือแม่บ้านซึ่งเขามีหน้าที่ในการทำความสะอาด ดูแลเรื่องอาหาร เรื่องน้ำดื่ม นี่แหละค่ะ แม่บ้านเนี่ยนะ เขาเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับการวางแผนเกษียณของเขาอย่างมากเลยล่ะค่ะ เขาทำประกันสังคม มาตรา 39 ก่อนที่จะมาทำงานกับพี่ คือเขาทำงานในโรงงาน ตุ๊กตาเคเดอร์ค่ะ แล้วก็ซึ่งเกิดเพลิงไหม้ใหญ่ หลายปีแล้วล่ะนะ แล้วก็หลังจากนั้นเขาก็มาทำฟรีแลนซ์รับจ้างเย็บผ้าอยู่กับบ้าน แล้วต่อมาก็มาเป็นแม่บ้านให้พี่ เขาทำมาตรา 39 แล้วก็มาทำมาตรา 33 เขาก็ มีอายุน้อยกว่าพี่ประมาณ 8 ปีค่ะ เขาก็มาให้พี่คิดคำนวณ เงินชราภาพของประกันสังคมว่าถ้าเขาอายุครบ 55 ปีเนี่ยจะได้เท่าไหร่ อายุครบ 60 ปีเขาจะได้เท่าไหร่ คำนวณยังไง ก็อธิบายกัน จนเขาเข้าใจในเรื่องของเงินชราภาพจากประกันสังคมนะคะ เขาก็โอเค ตั้งใจว่าจะทำมาตรา 33 ไปเรื่อยๆ ถึงแม้ว่าโรงเรียนกวดวิชาของพี่เนี่ยมันจะปิดลงนะ เขาก็ยังต้องหางานประจำทำต่อเพื่อจะได้ทำมาตรา 33 เนี่ยให้มันครบ จนถึงอายุ 60 ปี ก็ไปอยู่กับโรงเรียนกวดวิชาอีกแห่งหนึ่ง ของเพื่อนพี่นะคะ เขาก็ได้เข้าไปอยู่ อันนี้นะคะ คือการวางแผนข้อที่1ของเขาคือเงินชราภาพจากประกันสังคมค่ะ ข้อที่2เนี่ยเขาก็มีการ หารายได้เพิ่มเติมนะ ก็คือเขาทำงานเป็น พนักงานเป็นแม่บ้านใช่ไหมคะ เขาก็มีรายได้ส่วนอื่นของเขาคือเขาปล่อยกู้ค่ะ เขาปล่อยเงินกู้ให้กับแม่บ้าน ซึ่งเป็นแม่บ้านอยู่ในตึกเดียวกันเนี่ย กู้ แล้วก็มีการเล่นแชร์ แต่ตอนหลังเรื่องเงินกู้นี่เขาบอกเขาไม่ค่อยโอเค เพราะว่าเขาไม่อยากจะทวงหนี้ นะคะ เขาก็นั่นแหละ ก็เล่นแชร์ แล้วก็มี มีงานพาร์ทไทม์อย่างอื่นเช่น รับจ้างเย็บผ้าอะไรของเขาเนี่ยนะคะแต่เขาก็ไม่มากเท่าไหร่เขาบอกเขาเบื่องานเย็บผ้าตาไม่ค่อยจะดีค่ะแต่เขาก็ยังมีการหารายได้เพิ่มเติม ส่วนวิธีการออมเงินของเขานี่คือเขาเก็บเงินจากแชร์เนี่ยเขาก็จะไปซื้อสลากออมสินค่ะ สลากออมสินนะแล้วก็ที่พี่แปลกใจอีกอย่างหนึ่งคือเขาซื้อหุ้นออมทรัพย์นะ แม่บ้านพี่เนี่ยก็ซื้อหุ้นออมทรัพย์ในขณะที่พนักงานคนอื่นที่ทำ marketing ทำเรื่องเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ไม่มีใครซื้อเลยอะค่ะ เขาว่ามีสามีเป็น พนักงานเป็นยามอะรักษาเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยเขาเป็นแม่บ้านก็ซื้อหุ้นปันผล เก็บไว้1ตัวซึ่งพี่ก็คุยกับเขาด้วยนะบอกว่าเฮ้ย โอ้โหเธอนี่ยอดแบบเยี่ยมมากเลยอะซื้อหุ้นออมทรัพย์เก็บไว้ด้วยแต่ว่าพี่คิดว่าควรจะเฉลี่ยความเสี่ยงซื้อเก็บไว้หลายๆตัวดีไหมอย่าพึ่งกับ หุ้นเพียงตัวเดียวเลยเพราะอะไรมันก็ไม่แน่นอนก็พยายามอธิบายให้เขาเข้าใจแต่ว่ามันเป็นเรื่องในครอบครัวของเขาด้วยเพราะว่า เขากับสามีเนี่ยลงทุนด้วยกันนะคะแล้วเขาวางแผนชีวิตเอาไว้เลยว่าพอเขา เกษียณจากงานประจำ คือไม่ทำงานแล้วเนี่ยเขาจะ ปล่อยบ้านที่เขาอยู่เนี่ยเป็นบ้านของเขาเองช่วยกันกับสามีซื้อมาเป็นบ้านหลังเล็กๆปล่อยให้เช่าแล้วเขาจะไปอยู่ ที่บ้านที่ต่างจังหวัดที่จังหวัดน่านนะคะแล้วก็มีเงิน ใช้จ่ายก็คือ เงินจากประกันสังคมเงินจากผลตอบแทนจากหุ้นแล้วก็ค่าเช่าบ้าน แล้วเขาตั้งใจว่าจะใช้สิทธิ์บัตรทองในการ รักษาสุขภาพ แล้วเขาก็ตรวจสุขภาพทุกปีนะคะ สำหรับแม่บ้านของพี่เนี่ยก็คือเขาก็พยายามที่จะเตรียมตัวที่จะเกษียณเพราะเขาบอกว่าชีวิตที่ผ่านมาของเขาเนี่ยมันได้ผ่านเรื่องราวหลายๆอย่างมา เยอะเขาได้เห็นสภาพ โรงงานที่ถูกไฟไหม้แล้วก็เพื่อนของเขาซึ่ง บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิต มันเป็นความไม่แน่นอนเขาอยากจะ ทำให้ชีวิตของเขาดีที่สุดเท่าที่จะทำได้เขามีลูกหนึ่งคนนะแล้วก็โตแล้วทำงานแล้วนะคะ อันนี้เป็นเคสที่2ค่ะ เคสที่3เป็นเคส New Generation เลยคือที่ทำงานพี่เนี่ยก็จะมีครูสอนพิเศษใช่ไหมคะก็จะเป็น ครูอาจารย์ที่มาจากมหาวิทยาลัยก็มีแล้วก็เป็นนักศึกษาที่อยู่ปี3ปี4สอนภาษาอังกฤษสอนคณิตศาสตร์จะเป็นเด็กที่เรียนอยู่โปรแกรมนานาชาติจะส่วนใหญ่ ก็มีอยู่คนหนึ่งสนิทคือพี่สนิทกับพวกครูสอนพิเศษเด็กๆวัยรุ่นนี่แหละเราก็ทำงานกับวัยรุ่นได้นะถึงจะอายุ50กว่า ก็ยังคุยกับเด็ก20กว่าทำงานกับเขาได้อยู่ <laughs> ก็น้องคนหนึ่งสนิทกัน เขาก็เล่าให้ฟังว่า เขาเรียนไฟแนนซ์เรียนด้านการเงินค่ะ แล้วก็ มาทำงานกับพี่ตั้งแต่อยู่ปี4ตอนแรกมาเป็นนักเรียนพี่ก่อน เป็นนักเรียนพี่จนกระทั่งอยู่ปี4ก็มาสมัครสอนวิชาคณิตศาสตร์ กับภาษาอังกฤษ แล้วพอเขาจบแล้วเขาก็ยังมาทำงานกับพี่อยู่นะเขาเล่าให้ฟังว่าตอนนี้เขาเพิ่งเริ่มทำงานเนี่ยแต่เขาเก็บเงินมานานละ เขามีบัญชีเก็บเงินทั้งหมด3บัญชี บัญชีที่1เนี่ยสำหรับใช้จ่ายทั่วไปพี่อย่างเช่น ทางโรงเรียนโอนรายรับให้เขาเป็นค่าสอนหรือเขาขายของได้ก็จะใส่บัญชีนี้เป็นบัญชีรับจ่าย บัญชีที่2เป็นบัญชีการออมระยะสั้นซึ่งเขาอาจจะเก็บเงินเอาไว้ซื้อรถซื้อคอนโดหรือไปเที่ยวและบัญชีที่3เขาตั้งใจจะเก็บเอาไว้สำหรับเป็นเงินที่จะใช้ยามเกษียณซึ่งเงินก้อนนี้เขาจะนำไปลงทุน แต่ตอนนี้เขายังไม่ได้ลงทุนเพราะเงินที่เขาเก็บมันยังน้อยอยู่พี่บอกเฮ้อเธอคิดเรื่องการ เกษียณ ตั้งแต่อายุ22 23เลยเหรอเขาบอกใช่สิพี่โอ้เพื่อนหนูจะเป็นอิสระทางการเงินตอนอายุ40กว่าบ้าง ไม่ได้อยากทำงานประจำไปจนแก่นะโอ้คุยกับเด็กก็นะเขาก็มีความคิดของเขาที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่3นะของเด็กรุ่นใหม่ เด็กรุ่นใหม่ไฟแรงจริงๆค่ะ สิ่งหนึ่งที่พี่จะบอกว่าเฮ้ยตลาดหลักทรัพย์เนี่ย มันไม่ใช่เป็นของคนรวยอย่างเดียวนะแต่มันเป็นของคนชั้นกลาง แล้วก็เป็นของคนที่มีรายได้ ในหลายระดับทีเดียวนะคะอย่างแม่บ้านพี่เนี่ยเพื่อนของแม่บ้านพี่เนี่ยนะ เขาก็ไป เล่นหวย นะความหวังแห่งชาติวันที่1กับวันที่16เนี่ยมันเป็นวันที่ลุ้นกันมากๆเลย นะแต่แม่บ้านของพี่เนี่ยเขาก็เล่นหวยด้วยนะแต่เขาก็ลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ด้วย ตลาดหลักทรัพย์นี่ก็เป็นความหวังอย่างหนึ่งนะ สำหรับคนที่ เป็นคนชั้นกลางหรือคนที่มีรายได้น้อยเพียงแต่ถ้าเขาได้รับความรู้และเขาเข้าใจในเรื่องของการลงทุนนะ มันก็จะเป็นโอกาสที่ดีของเขาอย่างพี่เนี่ยก็ต้องยอมรับละว่าพี่ก็ยังขาดเรื่องความเข้าใจ ไม่งั้นพี่ก็จะไปเล่นเดย์เทรดหรอเล่นเดทวัยอย่างพี่มันไม่น่าจะเล่นเดย์เทรดละไม่น่าจะ ไปรับความเสี่ยงแบบนั้นละนะคะถ้าเขาได้รับความรู้ความเข้าใจนะพี่ว่าเป็นโอกาสที่ดี สำหรับ สำหรับเราทุกๆคนนั่นแหละนะคะ ที่จะ วางแผนในด้านการเกษียณ แต่อย่าลืมนะคะ แผนของการเกษียณไม่ใช่แค่แผนการเงิน แต่หมายถึงในเรื่องของสุขภาพ ความสัมพันธ์ที่ดีกับครอบครัวค่ะ สำหรับวันนี้ ก็คง จบลงแค่นี้นะคะ อย่าลืมรักษาสุขภาพค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวันอาทิตย์ถัดไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ